สวัสดีบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพุณแม่พี่น้องวันนี้จะมาพบมาพอก,กับสาวล้ำพรออีกแล้วเนาะวันนี้สาวล้ำพอนเองกับพาน้อ,นองพามีผืนวัสดุสวยงนามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบุ้งหัวอ,อ,อยู่บงใดเชใดเนาะแต่คเนเข้าไปหาทางจะฟ้อ,องหานเพนื่อนสบายดีเดอ้เอโดยเมื่อวานกลับมาซื้อแทงน้ำน้ำเพื่อนดีเลยเพราะว่าพี่น้องเอ้ยกทางสาวรพอเองกับสิทามเพิ่นเลยเนาะว่าหานเพื่อนตั้งอยู่ไสเนะาะอ่ไอ้เพื่อว่ามีหลายคนอยากมาซื้อ,อะนะหานเทาตั้งอยู่ไสเนาะอยู่นาทบาอยู่บ้านนาทบาเนาะโดยนาา อ่าอยู่รักเสาหกน้าธาดเด้อพี่น้องเด้อมาแวะมาซื้อได้เนาะแทงน้ำเต็มอยู่เนี่ยปลักเลื่อยลนึงบรต้องไปหาซื้อไก่เนาะหาซื้อใกล้ใบ้านเฮานี่แหละสบายดีบ่าวพามีเด้วยดยเมนมาลุกันกี่เก่าแทงน้ำเนาะผมแบบพี่น้องเดือยเราก็ไป็รุ่นเบิมวะต่อไปเป็นผู้โชคดีเนาะเมนเดือยไม่หลายพี่น้องเดี๋ยวมาบปิ หลายเฮงี้ยสำเงินเนาะงานหนักสำเงินเป็นหลังสำเงินหลังใหญ่เลยน้องพมีเลยโดยถ้าเราไปพุ่งเป็นพ่อเนาะสุขดีเนาะแน่นแน่นเลยนะโดยโอเคเนาะตอนนี้ทางเฮากะเอาอ่างน้ำมาอัาบนก่อนพี่น้องเลยเพื่อความสะอาดเนาะ ตอนนี้ทางสาลพรกับบ่าวพามีก็เดินทางมาฮอดเงินผูที่โชคดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับมาเบิ่งกันเนาะว่าครอบครัวผูผโชคดีเป็นครอบครัวไผโอเคเนาะครอบครัวผูที่โชคดีนั่นก็คือครอบครัวของอ่านงแพลนั่นเองพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสาลพรกับสิเขาหาทางเอือเ่อยแลวก็อ,อายพิ่นก่เนาะเสาลพนโดยสบายดีเด้อโดย โดยสบายดีเด้อไอ่สบายดีเอื้อยเด้อโดยไม่ใช่เอื่อยดูเถอะดูเถอะบุคอยสบายบุคอยสบายเจาะไม้ใช่หรือเจ้านะมาเตะปวดลูกโอไปหาหมอทาน้องอันน้องทรายของอันนองแพร่บอกไปหาหมอตีไอ้คนว่าเป็นยังค่ะคนว่าปวดบึงบุกมีใคร โบมีไข่แม่ขางเบิ่งจัชงมือแล้วเพื่นบอกมันไปนอนงหม้อกัน่าไปนอนอ๋อคั่นบ่บเศา้า่นบ่แม่นคั่โบเซ้าโอ้ด้วยทางจัชงมือิ่นไปนอนทงหม้อไปกวดเบิ่งคือว่าบมีอย่างเนาะโ่มีหยังบบมีไข่เวลามันขึ้นปวดหอนขึ้นก็เขาโอ้คือบบมีไข่นี่โบมีต้นเที่ยนไปกวดบ่เอ้ยอยังก็มีแตรหักอืดยบว้นมาก็มันหกอ้อๆ กินน <Universe> <th> ้ำลงไปก็ห uh, ้างแดดแน่พ you know right, ี่น uhm, uh, ้องยปเป็นกระุด uh, น้ำเลยนาะพี uh, then, uh, ่น้องเนาะลุยตอนแดดเลยเนาะลายน้ำหรือว่าลายแป้งเนาะหยุดแล้วอือด้วยทั้งไอ้คนเสียสัยยังหมัดี่ไอ้เอ่อเล็กปูและตอกโอ้อเล็กตะปูตอกเลยเนาะอือด้วย ตะไคร้เนาะอันนี้เนาะอันนี้เป็นตะไคร้ย่างเนาะอันนี้เนาะที่เรารวยจืดมันก็แพงรวยชั้นพันเอามึงมันก็ได้อันนี้คือราคาซื้อเมื่อก่อนโอ้โดยปีชามปีแล้วโดยเมนเมนเออยังมันกระแพงส่วนนี้เดี๋ยวตรงการชวนผักบดเออแต่ก้างไปในนี้แล้วโอ้โดยมาหลายปีแล้ว ยดุดหกเขาดูด,ด,ดได้ด้วะอองแมอ่าคือรถในการรถข้ามอ่าลูกชายอ่าขาแม่น้องแดงเนาะเลยแหละมาหาเจ้าอเวลาคนตกคนยังกัจะให้อไเห็ดท้างหลอกทางลินนะเออแก้ว่กระตรงอ่าต่อมาจากทางลินแลวกระชาแท่งนะ เพราะว่าทางเขาซื้อที่แรกอ่ะมันจะมีเจลวลละอนเนาะใชว่าการให้ให้ห่านเ็นล่างออาหายแล้วเลยมีแต่ผนตกกระตรงทางน้ำกินแต่ก็น้ำใสได้เพราะว่าเขาให้เป็นทังพวมสะอาดให้อยู่ห่านเนาะมีแต่ท่างกระซีเรือกับให้ชุนเจ้าเห็ดถ้ากรเห็ดทางลินเดอร์เห็ดแบบเพื่อนนองแพ้วแะละโบงงามกระซังมั่นพอแต่ว่าเขาได้น้ำมานะเพราะว่าสัางกระซีฝังอ่าอ่าฝังกีตาไฟเนาะหรือว่าห้องครัวผมแม่พี่น่อย มันเป็นลรงกะซีใหม่เลยเอ้ยตรงนี้คือเก็บพันลิตรก็คือได้พกกับพุ้ยเรียกว่าพกองเนาะป่ปไปหามเอานํำกันโดยลองเปิดดูดูค่ะเปิดเป็นหรือเ่เปิดท้ายรถโดยโดยอย่างนั้ขึ้นน้อยนึงมาเอาน้ำพ้อนจ้ายด้วยมือนี้จะมาน้ำกัน แกจสิไปจับสวยเพิ่นก่อนโดยโยได้เอกเลยได้ได้ได้วันนี้ก็เป็นมือกลองให้ทางน้องคามีเพลินเพียงเอ็ดทำนิดทำนิดุยเนาะได้เอะเลยคอยเดอร์คอยเดอรักปะ เห็นเห็นทำพย่อกองเพราะว่าอันนี้มันเก็บน้ำได้พี่น้องได้พบกับปุยเรียกว่าพบองค์ ค่ะไม่ใช่บนเปิดมาเนาะเปิดอ่ะเดี๋ยวหามไปอีกเดี๋ยวเขาจะบอกก่อนเขาจะเข้าไปทำอะไรนี่ค่ะต้องหาบนว่างก่อนเอ้อยสะดวกว่างอยู่ว่างไว้อยู่ใส่แตวกองลัมนี่ก็ได้ถวนี้าบนสบายนะเอ้ยหัวพื้นที่มันแคบแน่นอ่ะพี่น้องไป คอยเด้อคอยเด้อคอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก่อนวเดี๋ยวก่อนเดียวเดียวเดียวค่ะเร็วโดยมันแคบต้องทูดทูดไปขังเบื้อใช้มือก่อนโดยพอดีเลยพอดีเลยบอกดีแบบนี่ยแล้วจับก็คุย จะตอกแฟนนั่นแหละเฮ้ยทางในทางเปิดนะพอนเห็นมั้ยมีทาเปิดบอ่นี่มีมีมีเอเสียมาส่ไอมีเอเสียมาสมาส่เอาอ่ปักี ใหญ่ขึ้นมาขึ้นทางก็ว่าถ้าเป็นไปได้เอาสุตดตำหนิก็ดีเ่เรื่อยๆรักสีรักรักสีรักแล้วก,ก็ว่างใสไ่ไหมนะเจาะเท้าเป็นตะปูโอ้โบราณประทานเนอเอ้ดัดรักไงเป็นไปได้นะปูนกอดินบล็อกเป็นบลก,ก่อไอ้ก่อขึ้นประมาณเพียงนี้นะเว้ยเนาะเมนเมนมน,นี่พี่น้องเอ้ยประมาณซัมนี่สีรักแทกเอาไอ้ประมาณนี้ก่อขึ้นเป็นคงน้องได้เงินบ่โบ ก็เห็ดห่านนะนะเห็ดห่านแล้วเอานี่ขึ้นแมนก็บอกประมาณสามก้อนในก่อขึ้นแล้วก็เอาที่ดินเข่าแล้วก็เทพื้นอะไ้ทั้งเๆอะไรเออูีบอกรู้จักแล้วเอาดินเข่าแล้วก็เทพื้นแมนเทพื้นก็เอาดินเข่าเทเอาก้าวพลังข้างเข็ดทางลินมาใส่กระโปดีิเห็นมันตกใส่ค่ะวคือยุคข่าวมันมันสูบเกาะแบบอ่าใส่ในเรื่องเนาะบนนี้แต่มันมีกาะนี่ก็ได้ไอตุ่นี้ก็ได้เออแล้ว พังไปแล้วเนาะแม่เอาจังก์ซีมาใส่นี้โดยมิเตอ่าก็หอมบุกเข้าอยังอยู่บ่ซื้อมาใส่กับปุลายปนไอดอกหรือว่าไม่ไม่เดียวมันมันมนทนดเลยนะโดยไม่เดียวใหญ่ๆเนอณอายํำนี้ก็ได้เนออายมีมีบกไปแกนหมดแล้วแี่จะชองอันพ็องอันพู มาอีกช่องลักกันนะเพราะพุทุน้ก็เลยตัดแล้วครับโดยบก<ม><ด>ว่าสังกระซีเก่าก็ยังเรือเนาะสักระซีเก่าก็ยังเรือเลยกะเห็ดไม้าะว่ายุเ่เพื่อนเข้าเข้ากะเห็ดเองนะนะเอ้ยทานวงอยขึ้นเลยกะเห็ดทางลินมาใส่แท่งอือแต่ว่าเขาจะเห็ดแบบนี้มันก็เปิดยากนะนะเขาก็ตรงยหยกถ้าเป็นไปได้นี่ไห้มันสูงสานี่ถ้าสูงเพียงกลางคานห่งดีตรงหาไม้มาตรฐานในเรื่องใส่เนาะ แตงว่าไม่นะมันจะหักคืออันนี้แตงกว่าพามีได้ล่างแล้วผมเอาพี่น้องเยเนาะเออปกรณ์เมนเมนได้แหวนหันอัพสกเขาเจ้าเห็ดให้เรียบร้อยแล้วทังนี้ก็คือสะอาดแล้วเลยเป็นอยู่เพเห็ดอ่ะลองมือไงลองเบิ่งดูค่ะอ่ะลองเบิ่งนี่บอกทำใหนเขาเปิดออกก่อนเปิดออกหันออกหันออกต้องไปขังทสาล่างให้แักแน่นี่โดย เห็นบ่ตัวสีแดงๆน่ะเอ้ยปิ้นออกมาอันนี้เจลมันเอ้ยบ่ได้ถ้าว่าน้ําเฮาลายมันก็จะอันดอกน้อยเดียวนึงดอกินมาเอ้นี่่โดยถ้ามันมีน้ําเห็นบ่เห็นบ่มันบ่มีน้ําเด้อือโดยนๆๆเบิ่งเนาะนี่ยังอันอาาปลแม่นๆชบเานี่ ไอ้ห mm hmm. no. มกคือสิเป็นดอกไอเอเนะโดยี่จะอันไรเพราะว่าอันนี้เขาล่างให้เรียบร้อยผมแม่พี่น้องเย้ยล่างให้เรียบร้อยก็มีเต้าเซาห์เอ้ประมาณสี่เซาเดอร์เลยก็ไม้ที่ว่ามันมาตรฐานทับลำนักได้กา mm hmm. วาห่ากระพุยเนาะหาองค์ทับได้นะใครมันสูงๆแน่แ้าว่ามีไม่เนาะมีไม่มากาดไว้แับสามอัน ก็ได้เห็นนะเนาะถ้าเป eh. ็นไปได้คือเฮือนท่าน่ะกอิทบลท้าก็ก่อเป็นสี่เหลี่ยมให้ได้ไอ้กอแล้วท้าวก็เอาดินเข่าแล้วก็เทพื้นนะแบบป็ะยกันนี้ขึ้นสบายเนาะวันนี้ก็สือมาไห้พันลิตรเลยเออดีใจอยู่บอกดีใจโดยีดโดยบ้านนน้อะมาขอบคุณขอบคุณทางแม่เพื่อนเนาะันี้เนาะันี้เนาะท้าก็อยากไห้ทาง เอื้อยเนาะและะ้วก็อ้ายเนาะขอบุญขอบคุณแม่เพิ่นทีละคนเดอ้อแม่เพิ่นกับเพิ่นบ่ประสองค์ออกน้ำเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยผู้เพิ่อนซวยเรือเจ้ามาตลอดนั่นแหละเอื้อยๆเ<ช><ช>นาะแตกเพิ่นกับเงินจํานวนนี้มันเหล,ลือเ,ลเหลืออะไเฮาก็ได้โอ้ได้ลมกับแม่เพิ่น<ช>ว่าอันลูกอิ้อแท่งไปให้น้องแพล<ช><ช>ยังศาส์เลยพรเนาะโดยแม่นๆยังศาส์เอาศาสก่อนเอื้อยเฮาลืมเลยโอ้งามแท้อันนี้เนาะ งามมลิ่งเยใส่อลองอันแบนออกดูค่ะฟ้าสีลายไม้เขาเลือกแบ้เพราะว่าเขาได้ยินเอฟซีเปิดเราไอ้ตัดใส่ให้ลูกเด้อถ้าว่ามันเรือห้องนองแพลวไปใส่หองนอนคุณเจ้านี่ใส่ในบนนี่ปูขื่นไปทางนี้เลยเด้อไอ้เด้อนี่ปูขื่นไปทางบันไดเขาเป็นหองนอนน้องเพิ่นเลยจะตัดใส่ได้อยู่บาอ่าอ่ามีได้ใส่ให้เพิ่นให้มันงามานะ เพราะเขาก็เลือกซีมางามเลยเมนเมงามเพงเพราะว่าคือใจเมนงเพลอยู่วะโดยเพิ่อนบ่าวเพอนมีกเบื้อยเพื่อน่าเพื่นีรเบ้องโดเพื่อนบ่าเทเื่อมมีกระเบื้องโดยเพื่อน่าเ่เพื่อนกะ้องโดเนาเือนีื้องาดยเือบ่าวเท่เพื่อนผมมีกระเ้องโดยเพืบ่าวเทาื่อนผิมก้อเพร่ะน่าอ่านมีกบบนี้และเพิ่อนบ่ายเน่แล้วอนระองด่นบาเป็เอนกร้องโดยเพื่อนบาวเอนนีบ้องโดยเพันบ สองแสนเจ็ดสิบห้าพันสิบเอ็ดแมกซโดยอาช <28 S 2> ีวีอนันโตมาหินอ่อนกับชีสาดในอันเดียวเนาะพี่น้องชีเสื่อน้ำมันนี่คือสิเขากันอีดอกเพราะว่าชีอื่นก็มีอยู่แต่เข,ขาอยากมาปูเขานะหมักอยู่ว่เอาลงไว้ก่อนกไน็ได้เนาะเอ้ใจเนาะไม่ได้จังไห้อายเพิ่นใส่ให้ใส่แล้วตอกะปูน้ำเด้ออืมอันนั้นเือมีปลาอันได้นะปลาเบี้ยบหรือปลายังเิคนอื่น ปกติกตะปูกุ๊บเนาะตะปูหมวกนั่นแหละคือเฮาเว็ดให้น้องอันอ่าแดงอันสุดท้ายนี่เนาะก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่ใจดีเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ทางภูเก็ตเนาะทางแม่ใจดีใจบุญเพิ่นเพิ่นบ่ประสงค์ออกสื่อออกเสียงเนาะเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณเพิ่นทีละคนเนาะอ่ะโดยขอบคุณขอบคุณแม่ใหญ่ใจดีที่อยู่ภูเก็ตโดย้วอยู่ดีมีแห้งข้อมเทปข้อมได้ของไก่บะหมี

ผู้ใดเป็นคนเหตดให้เจ้าเนาะผูะ้ใดเป็นคนต่อเติมก็ให้จือออ้อเลยเนาะด้การมั่นพญายามวอไวยพรอวยใซให้เพิินผู้เพิ่นมีพระคุณต่อเฮาเนาะอ,อ,อาสุดท้ายนี่เมื่อนี้เฮาก็สิร้คอโตอำลาแล้วเนาะเลยเนาะขอกันในมือหนาเด้อเนาะสบายดีสบายดียดเคพี่น้องเอ้เมื่อนี้ทางสาวลพรกับบ่าวพามีก็ได้อ่าไปซื้อแท่งเนาะแล้วก็ผาส่าย่างมาให้ทางครอบครัวของน้องเพล ซึ่งวันนี้สาวลำพอเองก็ได้มาหอมเป็นสะพานบุญกับป่าเบาภามีเพื่อนเนาะซึ่งผู้ที่ทเป็นผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่สอยเรือเข้ามาเลยนะเพื่อนกะบโประสงออกน้ำเนาะพี่น้องจังไดท่านี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณมายังแม่ใจดีเดอ้อที่สอยเรือครอบครัวของน้องเพลขอให้เม่อ,อยู่ดีไม่แห้งเดอ้อความเจ็บย่าไดควายยมไขอยังมีขอให้แม่มีสุขภาพเข็มแข็งหาขายหาเงินหาคำกับขอให้ราบดื่น สิ่งที่แม่ห้หรือวทานมาในมือน,นี้ก็ขอให้กลับคืนหาแม่ลอยเทาพันเทาเด้อปัตนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้ทรงพวามงม,มาปัตนามาฮอนนี้เนาะทางสาวลำพรเองก็สิขอจบคลิปเพียงสำเนาเด้อจังใดก็ฝากเพื่อ่อแม่พี่น้องติดตามหับชมและหับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาด้เหตุคลิปต่อๆไปขอขอบใจสาบายดี